สวัสดีสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้เลยนะครับโอ้โหมีข่าวของบาร์เซโลนาต่างดาวนะครับปูดครับจะไม่ซื้ออาดราม่าตราโอเล่ขาดแน่นอนครับ ปูดต่างดาวเนี่ยสอบปัดซื้อขาดอาดราม่านะครับ มีรายงานว่าบาร์เซโลนาครับอาจตัดสินใจไม่คว้าตัวอาดราม่าตราโอเล่ครับร่วมทัพแบบถาวร ปีกเลือดกระทิงเนี่ยย้ายจากวูฟแฮมตันครับมายังถิ่นคัมป์นูด้วยสัญญายืมตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาพร้อมออปชั่นซื้อขาดด้วยราคา ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ครับแม้ตราโอเล่เนี่ยจะปรับตัวเข้ากับต่างดาวได้อย่างรวดเร็วครับแต่เขาก็ถูกมองเป็นเพียงตัวเลือกสำรองของอุสมานเดมเบเล่ที่กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในตอนนี้ สปอร์ตครับรายงานว่าตราโอเล่เนี่ยอาจส่งตัวกลับไปอยู่กับหมาป่าเว้นเสียแต่ว่านะครับจะมีดีลแลกตัวกับฟรานซิสโกตรินเกานะครับเกิดขึ้นรายงานระบุว่ามีความเป็นไปได้มากขึ้นครับที่เดมเบเล่เนี่ยจะตัดสินใจต่อสัญญากับต้นสังกัดขณะที่บาร์ซ่าเนี่ยสนใจคว้าตัวราฟินญาจากลีดยูไนเต็ดมากกว่าซื้อขาดตราโอเล่ด้วย แม้ตราโอเล่ครับจะได้เป็นตัวจริงถึงเจ็ดครั้งครับจากการลงสนามสิบนัดเนี่ยนับตั้งแต่กลับมายังแคว้นกาตาลันครับแต่เขาก็ถูกใช้งานเพียงแค่ห้าสิบห้านาทีเท่านั้นในช่วงสามนัดล่าสุดครับและไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในเกมพบกับเซบีย่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็เหมือนว่าบาร์เซโลนาเนี่ยครับจะไม่ตัดสินใจที่จะซื้อขาดอาดราม่าตราโอเล่อยู่แล้วครับเพราะว่าเขารู้สึกว่า ฟอร์มของอุสมานเดเบเล่เนี่ยตอนนี้กำลังขึ้นมาเยอะกว่าแล้วฟอร์มแจ่มกว่า ตราโอเล่เยอะเลยนะครับสำหรับอุสมานเดเบเล่ช่วงหลังนี่คือยิงกระจุยนะครับฟอร์มมั่นใจขึ้นและตอนนี้บาร์ซ่ากำลังเตรียมต่อสัญญาของเดมเบเล่อยู่ด้วยนะครับและเขากำลังเล็งเล็งที่จะซื้อราฟินญาจากลีดด้วยนะครับตอนนี้บาร์ซ่า ไม่อาจที่จะต่อสัญญาได้นะอาจจะส่งตัวกลับวูฟแฮมตันก็ได้สำหรับดราม่าตราโอเล่ในตอนนี้นะครับที่อยู่กับบาร์ซ่านะครับ จัดไปครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ